นี่คือองค์วิสุทธิเทพครับเชื่อกันว่าไหว้ใครก็ตามแต่ในโลกนี้คนที่รวยที่สุดคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คือจักรพรรดิราชา ราชาแห่งราชา King of King พระองค์นี้มีผึ้งมาทำรังแบบนี้ไม่เคยขาด และนี่คือสถานที่ที่สำคัญแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากวิหารสมเด็จองค์ปฐม ความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จองค์ปฐมนะเป็นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องกราบไหว้
ต้องไหว้
ตอนสมเด็จองค์ปฐมท่านมาปรากฏกายให้หลวงพ่อเห็นเนี่ยท่านบอกว่างามมาก งามจนไม่รู้จะหาช่างในโลกนี้ปั้นได้ไหม บอยพระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหลังเราเนี่ยเราจะ เรียกนามท่านว่าพระยืนสามสิบศอกเพราะว่าท่านสูงสามสิบศอกแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อหรือว่า หลายคนที่เรียกว่าหลวงพ่อเงินไหลมาเชื่อว่าพระองค์นี้มีลาภสักการะแล้วก็เชื่อกันอย่างหนึ่งว่าใครที่อยากจะบนเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาให้มาขอท่าน อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะแล้วก็จากที่เคยได้เรียนจากครูบาอาจารย์มาพระองค์ไหนที่ให้ลาภ พระองค์ไหนที่ให้เมตตาให้เงินทอง มงคลอย่างหนึ่งคือจะเป็นที่พึ่งของสัตว์น้อยใหญ่
อืมนี่ไง
พระองค์นี้มีผึ้งมาทำรังแบบนี้ไม่เคยขาด เพราะฉะนั้นใครจะมาขอเรื่องให้เงินไหลมาเทมาใครจะมาขอเรื่องขายที่ดินอสังหาให้มีที่อยู่ที่อาศัยดีๆ แนะนำให้มาไหว้และอีกอันนึงที่คนไม่รู้ก็คือเจดีย์พุทธตาลซึ่งเชื่อกันว่า พระธาตุของสมเด็จองค์ปฐมอยู่ที่นี่
คราวที่แล้วเรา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 มากับคุณกราฟเนาะเราก็ เราก็เดินวนสามรอบเนาะเราก็ได้กลิ่นเธอ
เดินประทักษิณ
ได้กลิ่นแบบ พูดไม่ถูกอ่ะมันมัน
หอมหรือยังไง
หอมแต่ว่า
กลิ่นหอม
หอมใช่
เออแต่ว่า เราก็เนี่ยกราฟกราฟเธอได้กลิ่นไหม
เราไม่ได้กิน นี่คือส่วนที่เป็นปราสาททองคำ
สวยมาก
ครั้งที่แล้ว
คือเราไม่ได้มาเพราะปิดอืม
ปิดบูรณะสวยไหมบอย
สวยมาก
ที่เนี่ยจะไว้พระพุทธรูปปิดทองเยอะมากซึ่งความฝันหนึ่งที่อยากทำมากก็คืออยากจะเอาพระพุทธรูปปิดทองคำแท้มาถวายสักองค์เราสามคนต้องจัดสักครั้งหนึ่งเนาะ
สาธ
ต้อง
สาธุ
ุ
นี่คือองค์วิสุทธิเทพครับตามคำบอกเล่าของหลวงพ่อในองค์วิสุทธิเทพเนี่ยคือปางหนึ่งของสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมและพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ถ้าสถิตอยู่ณแดนนิพพานจะเป็นวิสุทธิเทพก็คือทรงเครื่องจักรพรรดิถือว่าเป็นปางสูงสุดนัยยะทางธรรมก็คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คือจักรพรรดิราชา ราชาแห่งราชา King of King เชื่อกันว่า ไหว้ใครก็ตามแต่ในโลกนี้คนที่รวยที่สุดคือพระพุทธเจ้า ใครปรารถนาความร่ำรวยใครปรารถนาที่จะไปยังแดนพระนิพพานเป็นที่สุดให้บูชาองค์วิสุทธิเทพคุณก็จะได้ทั้งอริยทรัพย์แล้วก็ทรัพย์ทางโลกเพราะฉะนั้นเชิญทุกท่านรับความรวยทั้งทางโลกและทางธรรม
ค่ะ
และนี่คือสถานที่ที่สำคัญแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่พี่หมวยมาแล้วก็วันนี้ตั้งใจอยากพาบอยมากราบ
ค่ะ
อย่างไรครับจุดนี้
ทำความรู้จักนี่คือวิหารสมเด็จองค์ปฐมที่
จุดนี้
ใช่
อยู่เบื้องหน้าของเราเนี่ยก็คือสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมหรือว่าพระพุทธสิกขีทศพลที่หนึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ยจะพูดถึงพระพุทธเจ้าว่าอุบัติขึ้นมาในโลกเนี่ยมีมากกว่าเมล็ดทรายในมหาสมุทร
มีแบบ ใช่
ครูบาอาจารย์เก่าๆเนี่ยท่านจะเคยพูดถึงองค์ปฐมไว้อย่างเช่น หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญตอนท่านทำพระของขวัญท่านอ่ะท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สืบๆกันขึ้นไปจนถึงองค์ปฐมก็มาปลุกเสกพระให้ท่านหรือว่าหลวงตาบัวท่านก็บอกว่าวันที่ท่านบรรลุธรรมอ่ะก็คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็มาอวยพรท่าน
อวยพร
จนถึงองค์ต้นในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาก็มีพูดไว้แต่ไม่ได้พูดโดยละเอียดจนกระทั่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านเป็นคนพูดถึงสมเด็จพระพุทธเจ้า
องค์ปฐม
องค์ปฐมคือพระพุทธเจ้าแต่ละองค์อะบอยท่านจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแต่ละกัปแต่ละกัปเนี่ยท่านจะต้องมีบุญที่เนื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อน แต่องค์ปฐมเนี่ยคือองค์แรกที่อุบัติขึ้นมาที่ไม่ได้มีต้นพุทธวงศ์เลยคือ เรียนรู้การ ตรัสรู้เองเป็นครูของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อีกทีหนึ่งซึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็นำมาเผยแพร่ตอนสมเด็จองค์ปฐมท่านมาปรากฏกายให้หลวงพ่อเห็นเนี่ยท่านบอกว่างามมาก งามจนไม่รู้จะหาช่างในโลกเนี่ยปั้นได้ไหม หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงบอกว่าขอท่านเนี่ยช่วยปรากฏกายใหม่ให้เห็นเท่าที่ความงามที่มนุษย์ในโลกนี้จะปั้นได้ สมเด็จองค์ปฐมก็เลยปรากฏกายใหม่ให้มีความเหมือนพระพุทธชินราชแต่จะมีความต่างพระพักตร์ของพระพุทธชินราชเนี่ยจะป้านจะออกป้านๆแต่ว่าพระพักตร์ของสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยจะเรียวแหลมซุ้มเรือนแก้วถ้าเป็นซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชเนี่ยด้านหนึ่งจะมีอาลาวกะยักษ์ด้านหนึ่งจะมีท้าวเวสสุวรรณคอยแบกซุ้มอยู่ แต่ซุ้มขององค์ปฐมก็คือจะไม่มีทั้งยักษ์ทั้งมารนิ้วก้อยทางด้านขวาครับแล้วก็นิ้วโป้งทางด้านซ้ายจะติดเพชรไว้เพื่อที่จะให้บอกว่านี่คือความแตกต่างระหว่างสมเด็จองค์ปฐมกับพระพุทธชินราช ความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จองค์ปฐมนะเป็นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องกราบไหว้ เพราะฉะนั้นอานิสงส์มีมากถึงขนาดที่ว่าแค่ทำบุญเนื่องกับท่านแค่ก้มกราบสามครั้งด้วยความศรัทธาได้บอย ปิดอบายภูมิถ้าบอยไม่ทำอนันตริยกรรมถ้าไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ถ้าไม่ยุส่งให้แตกกันชาติเนี้ยบอยไม่ตกนรก แล้วอานิสงส์อย่างหนึ่งก็คือการสะท้อนกลับทางลาภสักการะ จะปรารถนาจะไม่ปรารถนาจะไม่อธิษฐานก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะได้ก็คือเรื่องของลาภสักการะไม่ทางใดทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ บอยมาเริ่มต้น มาอธิษฐานขอพรในการเริ่มต้นการทำงานใหม่และที่สำคัญวันนี้เราจะพาพี่หมวยมาแล้วไปนั่งคุยกันว่าวันที่มาวิหารสมเด็จองค์ปฐม พี่หมวยอธิษฐานอะไรบ้าง โอกาสดีนะครับที่พาพี่หมวยกับบอยมาก็คือจะพามาถวายชุดวิมานแก้วพระนิพพานที่เนี่ยมันจะมีความคลาสสิกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราจะอาราธนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทวดาเนี่ยที่นี่จะใช้แถบเสียงหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ก็จะเท่ากับหลวงพ่อได้มาอัญเชิญเทวดาให้เราด้วยตัวเองแล้วก็จะมีคำอธิษฐานพอเสร็จคำอธิษฐานเสร็จเดี๋ยวเรามาสวดคาถาเงินล้านแล้วถวาย วิมานแก้วพระนิพพานเดี๋ยวพี่หมวยกับบอยลองฟังว่าเราจะได้ถวายเครื่องบูชาเป็นเลิศยังไงบ้างขอบคุณนะครับอ่ะตั้งจิตดีๆครับ ร่วมกันนะครับสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกคน สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สัมปจิฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ
และที่วิหารองค์ปฐมนะครับเราก็ได้ทำการสักการะบูชาและปฏิบัติบูชาอย่างเรียบร้อยถามพี่หมวยก่อน
ใช่
วันนี้กับวันนั้นได้อธิษฐานอะไรกับสมเด็จองค์ปฐมบ้าง
ก็อธิษฐานเหมือนเดิมว่ามีอะไรติดขัดหรือมีอะไรที่ไม่ดี ขอแบบให้ท่านปัดเป่าไปแล้วก็ขอแบบ ให้เอ่อเขาเรียกมีงานมีอะไรแบบนี้ค่ะ มีความสุขเนาะเรามีความสุขที่เราเราได้ใกล้ชิดท่านเพราะว่าวันแรกที่มากับวันนี้ที่มาเนี่ยอารมณ์ต่างกันวันแรกที่มาเลยคืออุ๊ย ตกใจแบบ เหรอเนี่ยนี่เหรอคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่วันนี้มาเนี่ยเราเราเรามีความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรมากขึ้น
จิตเราโฟกัส
มากขึ้น
มากขึ้นบอยเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่ได้รู้จักสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมแล้วก็ได้มา
ใช่
ก็ก็เราไม่เคยรู้มาก่อน
สักการะท่าน
องค์ท่านงดงามมาก มาก็สบายใจอะทำบุญอย่าไปคิดอะไร มาทำบุญสิ่งหนึ่งที่ได้ทันทีคือสบายใจ ส่วนอนาคตเรามีจิตใจที่แข็งแรง มีจิตใจที่แน่วแน่มีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ไปทำเอา
วันนี้คิดดีทำดีพรุ่งนี้ก็ได้ดี
ก็เป็นกำลังใจในการที่จะเริ่มชีวิตในการทำงานใหม่
ใช่
ใช่ก็
เป็นปฐม
สู้
เริ่มต้นใหม่
สู้สู้
ถามพี่หมวยก่อนอยากให้พี่หมวยพูดถึงการยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็เชื่อมั่นในบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเชื่อมั่นในอานุภาพของคาถาเงินล้านว่าความเปลี่ยนแปลง
อันนี้มันเป็นปัจจตังปัจจตังนี่คือรู้ได้ด้วยตนเองนะคนอื่นอาจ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 จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
คือตัวเราอ่ะก็ค่อยๆดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอจะล้มก็มีคนมาค้ำชูใช่ไหมตอนนี้ก็พอค่อยๆเดินหน้าขึ้น ค่อยๆอ่ะค่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เหตุปัจจัยมันเป็นไปด้วยตามกรรมของมันตามวาระกรรมของมันเราเราเรามีศรัทธามากสุดของเราอ่ะของเราคือความสบายใจ ธรรมะอยู่ในใจเราเราสบายใจ อย่างน้อยที่สุดท่านขัดเกลาจิตใจเราให้กับพีความที่เป็นกิเลสเนี่ยมันออกจากใจเรามากขึ้นอย่างน้อยเราเป็นกำลังใจให้คนที่เขาล้ม เนาะแล้วเขาก็จะได้มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้เพราะทุกวันนี้เราไลฟ์หรือเราอะไรทุกคนก็มาขอกำลังใจกับเรา เราก็ยังโอ้ ชีวิตหนึ่งเนาะเราเคยเป็นดารา มันก็ยังคงติดติดตัวเราไปแต่ว่าอย่างน้อยเราอ๋อเหรออีกด้านหนึ่งฉันสามารถจะเป็นแบบว่า ให้กำลังใจผู้คนได้มันก็เลยรู้สึกยิ่งดีขึ้นไปอีก
งั้นฝากให้กำลังใจสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อที่อาจจะ ล้มหรือว่ายังทุกข์กับความไม่เป็นดังหวังอยู่
คนเราอะหวังหวังได้แต่ให้อยู่กับเหตุและปัจจุบันเพราะฉะนั้นปัจจุบันคือทำดีทำให้ดีพรุ่งนี้ก็ดี พรุ่งนี้ก็ดีเพราะวันนี้มันทำดีอ่ะพรุ่งนี้มันก็ต้องได้ดีอันนี้มันเป็น มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะอื เพราะฉะนั้นเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์สัมมาอาชีพบริสุทธิ์อะไรบริสุทธิ์มันยังไงก็ต้องได้ดี
บอยกว่าสองปีที่ได้ช่วยเหลือพี่หมวยเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงในความคิดในตัวพี่หมวยยังไงบ้าง
พี่หมวยมีสตินะและพี่หมวยก็สดใสขึ้นคือเราเจอกันสองเดือนทีสามเดือนทีหรือบางทีเจอกันในโซเชียลสิ่งที่เราเห็นพัฒนาการของสุภาพรอย่างหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเธอมีความสุขมากขึ้นในวันที่โทรมาน้ำเสียงสิ้นหวังในวันที่เราบอกพี่หมวยว่ารอไปก่อนอย่าเพิ่งตายนะพี่หมวยจนถึงวันนี้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นบวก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 และสิ่งที่ตื้นตันในหัวใจและมีความสุขที่สุดก็คือการที่หมวยสุภาพรส่งพลังบวกบวกให้กับคนอื่นนี่คือพลังที่เราส่งให้เขาในวันนั้น
ใช่ แล้วเราเรา
มันทำให้เขาส่งต่อคนอื่นมันทำให้เรารู้สึกว่าดีจังเลยดีจังเลยที่เราได้ช่วยใครคนหนึ่งซึ่งจริงๆวันนั้นเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกแค่บอกว่าพี่หมวยรอไปก่อนซึ่งวันนั้นเราก็ไม่รู้กันที่เราออกข่าวพี่หมวยมันจะเป็นการช่วยอะไร
ใช่เรา ใช่
มันคือหยดน้ำเล็กๆในใจพี่หมวยเนาะพี่หมวยรอไปก่อนบอยไม่ได้รับปากพี่หมวยนะว่า
ใช่
วันที่ทำให้พี่หมวยพี่หมวยจะอยู่จะมีงานพี่หมวยจะดังพี่หมวยจะมีเงิน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่พี่หมวยรอไปก่อนรอบอยจะทำข่าวแล้วมันอาจจะดีขึ้นซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ปีกว่ากับสองปีเนี่ย
มันก็มีพัฒนาการดีดีขึ้นเรื่อยๆแต่บางคนจะคาดหวังไงอย่างที่หมวยบอกอะบางคนก็จะคาดหวังว่าเราต้องกลับไปเล่นละครเราต้องมีชื่อเสียงไปเด้อ
มันก็ดีอะ เราต้องดัง
นั่นมันปัจจตังมันคือมันคือรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วเราอย่าไปคาดหวังอะไรมันในชีวิตอะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทำเหตุที่ดีผลจะดี
ใช่ ผลจะดีแล้วก็ถามว่าคนเราเกิดมาพอเป็นดาราแล้วอะเราใส่หัวโขนแล้วก็ถอดมันแล้วก็ไปใส่อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเราเป็นแม่ค้าเราเป็น
ปล่อยวาง
เออทำอะไรก็ทำเถอะให้มันเป็นทำดีแล้วกัน
กับปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะบอยพี่หมวยก็คือวันแรกที่พาพี่หมวยมาวัดท่าซุงเราเห็นความลังเลสงสัยความคาดหวังความทุกข์การเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นแต่มาวันนี้เราเห็นแล้วว่าพี่หมวยมาไหว้เนี่ยด้วยความซาบซึ้งด้วยความศรัทธา
ใช่ ใช่
ด้วยความที่อยากจะมากราบไหว้จริงๆมันเป็นความเชื่อครับทุกความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิมันก็จะดึงคนที่คิดแบบเดียวกันที่ศีลเสมอกันที่มีความเชื่อแบบเดียวกันมาช่วยมาต่อเป็นจิ๊กซอว์นะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าในแง่ของเหตุและผลนะเหตุดีผลดีเจตนาดีคนหนึ่งทำดีมันก็จะมีจิ๊กซอว์ดีๆมาต่อแต่ถ้าพูดในเรื่องของความเชื่อที่เป็นปัจจตังนี่คืออานุภาพของคาถาเงินล้าน
ใช่ ศีล ศีลเสมอกัน ใช่
นี่คือบารมีของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
พอพ่อฤาษีลิงดำ
โอเคครับทุกความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ
ค่ะ
ขอให้เชื่อมั่นในพระธรรมเนาะอาจจะมีวิบากกรรมที่ทำให้เราสะดุดบ้าง
ใช่ นิดหน่อยอืม
พบกับความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ดีๆแบบนี้ในใครไม่เชื่อกูเชื่อได้ทุกวันเสาร์ครับแล้วก็ไลฟ์สดของเราทุกวันอังคารกับวันพุธนะครับวันนี้กราฟพี่หมวยแล้วก็บอยลาไปก่อนจากวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีใครไม่เชื่อ
กูเชื่อ
ใครไม่รวย
กูรวย
กูรวย
โอเค ลากันที่นี่ครับแล้วก็ก่อนลานะครับเราจะมีภาพเก็บตกการไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าซุงให้ดูด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ